อันนี้จะมาดูวิธีการหาบ้านเลขที่นะ ในของ MyPCU เพราะว่ามีหลายคนถามว่าเอ๊ะ จะหาบ้านเลขที่ยังไงนะครับอันดับแรกก็เข้าไปที่ประชากรนะครับ บ้านในพื้นที่ที่รับผิดชอบ นะครับ อ่าแล้วก็มากดบวก กดบวกนะครับ แล้วก็มากดบวกอ่า ทีนี้มาดูว่าจะเอาหมู่ไหนจะหาบ้านเลขที่หมู่ไหนอ่าหมู่หนึ่ง เนี่ยก็ขึ้นมาทั้งหมดตรงนี้ เลือก คลิกเลือกได้เลยว่าจะเอาหรือ หรืออีกวิธีหนึ่งก็มาหาเอาจะเอาเฉพาะบ้านเลขที่ยี่สิบสี่ ปุ๊บก็ขึ้นมามียี่สิบสี่ทับอะไรอ่ะ ทับหนึ่ง อ่าก็เฉพาะทับ ถ้ายี่สิบสี่ทั้งหมดก็กดตรงนี้ แล้วจะเลือกว่า จะดูว่ารายชื่อมีมาไหมก็กดคลิกบ้านเลขที่นั้น นะครับก็มาดูซิ มาไหมนะครับเนี่ยนี่ก็คือรายละเอียดบ้าน นะครับอันนี้คือคนในบ้านจะอยู่ตรงนี้นะครับ นะเออ นี่คนในบ้านจะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เลือก double click ได้เลยว่าจะจะดูใครนะครับ นะ ก็ประมาณนี้วิธีการดู บ้านเลขที่นะครับถ้าจะหมู่อื่นจะเป็นอันนี้หมู่หนึ่ง เป็นเราเลือกหมู่ก่อนนะครับหมู่หมู่สามจะดูหมู่สองนะครับ บ้านเลขที่นี้นะครับ ตรงนี้ ก็จะเห็นชื่อ ฐานะชื่ออะไร ซี ไอ ดี อะไร ถ้าจะปรับปรุงกดถ้าจะดูรายละเอียดก็ double click เข้าไปแต่ละชื่อชื่อได้เลยนะครับ อันนี้เป็นวิธีการหาบ้านเลขที่ว่า มาครบไม่ครบหรือยังไงแล้วว่าเราจะมาดูปรับปรุงเรื่องประชากรนะครับ